สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องอะไรที่คุณจะสมหวังในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็อยากให้คุณได้รับพลังงานดีๆกลับไป หากคุณกำลังท้อแท้สิ้นหวังกับชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างพลังใจให้คุณก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ดวงดีไม่ดีไม่ใช่อยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิต แต่อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวังจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกแปด ไม้เท้านะคะ Kings of Pentacles อัศวินถือดาบ Moon นะคะ สองเหรียญ High Pink อ่า Hierophant Chariot Magician นะคะ เก้าถ้วย แล้วก็ใบสุดท้ายแปดเหรียญนะคะ เป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้านะ มีการได้พัฒนาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็จะได้ทำงานที่ทำให้คุณมีความก้าวหน้า อาจจะได้ขยับขยายนะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือถ้าหางานใหม่ก็จะได้งานที่ดีที่มีความเหมาะสมกับความสามารถของคุณนั่นเองนะคะ เนี่ยจะมีความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะ เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ มันจะดีแบบเกินคาดนะ เหนือความคาดหมาย ก็เป็นช่วงที่คุณจะทำงานเก่งนะคะ คิดเก่งเอาตัวรอดได้เสมอนะ สมองค่อนข้างปราดเปรื่องคิดงานหรือคิดไอเดียอะไรที่มันจะทำให้นะงานสำเร็จแล้วก็จะนำมาซึ่งรายได้ที่งดงามดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับ import export งานนำเข้าส่งออก หรือว่าธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จนะดีมากๆเลยทีเดียว หรืองานที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ งานขนส่งสินค้า นะก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นดีมากๆการทำงานช่วงนี้มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้างแต่มันเป็นการเปลี่ยนที่จะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้านะไปสู่ความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือพยายามปรับตัวนะคะปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะเรียนรู้อะไรใหม่ๆความรู้อะไรที่มันแปลกใหม่ก็ขอให้เปิดรับนะคะนะอะไรที่ไม่เคยทำก็ลองลงมือทำดูมันอาจจะดีเกินคาดนะดีเกินกว่าที่เราจะคิดเอาไว้ก็ได้นะคะนะไพ่สื่อว่าพยายาม มีความมานะพยายามนะคะมีความขยันนะมั่นใจในตัวเองก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ในไม่ช้านี้นะคะเนี่ยเป็นดวงชะตาที่จะมีความสำเร็จนะคะในเรื่องของเงินนะเรื่องของรายได้ด้วยมีโอกาสที่จะมีรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะเป็นรายได้ที่มันมาจากการใช้ความรู้ความสามารถของคุณซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะนะไม่ได้มาแบบง่ายๆนะต้อง ใช้แรงกายนะใช้ความคิดนะคะนะจะได้มาแต่ละบาทนี่ต้อง แลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแต่มันคุ้มค่านะทำงานมันก็เหนื่อยแหละนะคะแต่เป็นความเหน็ดเหนื่อยที่จะนำมาซึ่งเงินทองมากมายเลยทีเดียวจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงกอบโกยเงินนะกอบโกยความสำเร็จเลยก็ได้นะคะนะหรืออาจจะมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำนะคะนะที่จะได้แสดงความรู้ความสามารถได้เต็มที่หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานหัวหน้างานของเรานะที่คอยช่วยเหลือคอยผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะมีปัญหาเรื่องงานอะไรนะก็ลองขอความช่วยเหลือจากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์หรือคุณอาจจะมีที่ปรึกษาดีก็ได้นะคะถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคุณก็ต้องมีที่ปรึกษาดีนะคะมีคนที่เคยทำสำเร็จมาก่อนแล้วก็อาจจะได้เคล็ดลับดีๆนะจากคนเหล่านั้นมาปรับใช้กับธุรกิจของคุณให้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะมีช่องทางในการทำเงินเพิ่มขึ้นมากมายเลยทีเดียวช่วงนี้ก็อาจจะเดินทางเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะค่อนข้างบ่อยอยู่พอสมควรเลยยิ่งถ้าใครทำธุรกิจค้าขายเป็นนายหน้านะคะนะเป็นพนักงานขายที่ต้องไปพบลูกค้านะไปเจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์นะคะหรืออาจจะนำนะสินค้าของเรานำงานของเราไปเสนอก็ได้นะก็ก็จะได้รับผลสำเร็จกลับมานั่นเองนะคะแล้วก็การทำงานช่วงนี้อาจจะต้องอดทนนะคะต้องอาศัยความอดทนหน่อยเพราะงานบางงานมันอาจจะต้องใช้ความสามารถพิเศษหรือต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงความสำเร็จบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นวันสองวันนะงานบางงานกว่าจะทำสำเร็จได้ต้องใช้ระยะเวลานานนะสิ่งที่เราทำได้ก็คือพยายามเรียนรู้แล้วก็พยายามอดทนนะกับแรงกดดันนะคะบางที ยิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาว ยิ่งถ้าคุณเป็นหัวหน้านะคุณก็ต้องแบกรับความกดดันค่อนข้างเยอะมากมายเลยทีเดียว แต่จากพลังงานไพ่นะคะนะคุณก็จะสามารถเอาตัวรอดได้นะฝ่าฟันวิกฤตปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี เพียงแต่ว่าพยายามมีสตินะคะ มีสติในทุกๆการกระทำนะบางเรื่องราวบางเหตุการณ์ มันอาจจะทำให้เรามีอารมณ์ฉุนเฉียวนะไม่ได้ดั่งใจมีโมโหบ้าง หรืออาจจะแบบว่าสติหลุดบ้างนะสิ่งที่ไพ่สื่อบอกก็คือ อยากให้คุณใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ มันจะสอนให้เรารู้จักการปล่อยวางนะมันมันพูดง่ายนะคะ มันอาจจะทำยากแต่ถ้าไม่ทำมันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้นะ สิ่งที่คุณทำก็คือพยายามใจเย็นๆ แล้วก็มีสติปล่อยวางกับสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไป เราก็พยายามเรียนรู้ปรับตัวนะคะ ก็จะทำให้คุณนะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาชีวิตไปได้นะ บางทีชีวิตมากำลังดีๆอยู่ แต่อาจจะจมดิ่งลงได้ด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบนะคะ เนี่ยมีไพ่มูลด้วยนะ อารมณ์ที่มันแปรปรวนนะคะนะหรืออารมณ์โกรธอารมณ์โมโห บางทีมันอาจจะทำให้คุณแปลงร่างนะเป็นปีศาจได้เลยนะคะนะต้องระมัดระวังใจเย็นๆนิดนึงนะอะไรที่ควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะสิ่งที่ควบคุมได้ก็คือตัวเรานี่แหละนะคะ เราสามารถที่จะควบคุมเราได้นะก็พยายามใจเย็นๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นได้นั่นเองนะคะนะก็การันตีเรื่องของการเงินอีกหนึ่งรอบนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ เรื่องการเงินนะก็จะ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะหรือเงินที่เป็นของเรานะก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำมันอาจจะเป็นโอกาสในการสร้างเงินที่เคยหลุดลอยหายจากเราไป แต่โอกาสนั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้ มีโอกาสเรื่องการเงินดีๆเข้ามาก็ขอให้คว้าเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำอย่างสุดความสามารถนะ เชื่อเลยว่าสิ่งนั้นมันจะทำเงินให้คุณมากมายเลยทีเดียว อย่าด้อยค่างานที่คุณทำนะคะนะอย่าอย่าด้อยค่าสิ่งที่คุณทำนะคนอื่นจะพูดดูถูกเราช่างเขานะเราควรที่จะคิดบวกกับตัวเองดีที่สุด จงเชื่อเลยว่าสิ่งเล็กๆที่เราทำอยู่ มันอาจจะกลับกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงในอนาคตก็ได้นะคะนะไพ่สื่อว่านะก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจให้มากๆ เชื่อเลยว่าคุณก็จะพบกับความสำเร็จแล้วก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นราศีที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้โชคให้ลาภรวมถึงนะคะช่วยปกป้องนะคุ้มครองดูแลคุณดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนะท่านจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาทำอะไรเราได้นะศัตรูหมู่มารก็จะแพ้ภัยไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะใครทำไม่ดีกับเราเราก็อย่าไปตอบโต้เขานะคะบางทีก็ต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวถ้าเรา ยิ่งไปตอบโต้มันอาจจะยิ่งไปเข้าทางเขาเขาก็ได้นะคะนะก็อาศัยนะการปล่อยวางการให้อภัยด้วยนะคะมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นได้ขอให้คุณหมั่นกระทำความดีคิดดีทำดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคอยนะคุ้มครองดูแลคุณตลอดไปนั่นเองแล้วก็หาเวลาไปทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะคะเพื่อเป็นการสร้างอานิสงส์ผลบุญให้กับตัวคุณนะผลบุญนี่แหละที่จะหนุนนำทำให้ชีวิตของคุณได้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะชีวิตแม้มันอาจจะตกต่ำนะหรือมีความทุกข์อะไรมีปัญหาอะไรเข้ามาสุดท้ายแล้วนะคะผลของการกระทำดีนี่แหละที่จะนำพาคุณให้ผ่านพ้นนะเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะมีความสุขมากขึ้นนะเก้าถ้วยนะคะ เหมือนกับว่านะอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่มันกำลังจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะจะมีความสบายสบายอกสบายใจหรืออย่างน้อยๆมันก็มีความแบบอุ่นใจได้บ้างนะคะเรื่องวุ่นวายต่างๆที่เจออยู่มันก็จะ คลี่คลายในทางที่ดีมากๆหรือเป็นช่วงที่คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นก็ได้นะคะนะได้ไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากไปนะหรือได้กินในในในสิ่งที่คุณอยากกินก็ได้นะคะก็มีความสุขอาจจะได้ทำกิจกรรมดีๆเพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคมนะเป็นกิจกรรมที่คุณทำแล้วมีความสุขอาจจะเป็นการได้ไปเที่ยวนะคะไปเป็นอาสาสมัครก็ได้นะหรือจะไปทำกิจกรรมไปเล่นกีฬานะเล่นดนตรีได้หมดเลยอาจจะเป็นช่วงที่คุณได้ผ่อนคลายสมองนะได้ปลีกวิเวกออกจากความวุ่นวายออกจากสังคมนะคะนะได้อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นมันก็จะทำให้คุณสามารถที่จะคิดอะไรดีๆบางอย่างในช่วงนี้ก็ได้แล้วก็สิ่งที่คุณคิดนะคะสิ่งที่คุณหวังก็มีโอกาสเป็นจริงได้ด้วยนะคะนะช่วงนี้ก็จะค่อนข้างนะขยันทำงานหาเงินดีมากๆยิ่งขยันก็จะยิ่งรวยนะคะนะจงเชื่อว่านะเราทำดีย่อมได้ดีเสมอนะเรามีความเพียรพยายามมีความตั้งใจเราก็จะได้รับรางวัลของความขยัน ความขยันหมั่นเพียรอย่างแน่นอนเลยนะคะ เรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะความรักช่วงนี้อาจจะดูไม่ค่อยได้อย่างใจสักเท่าไหร่เหมือนเราไปชอบใครนะถูกใจใครเขาคนนั้นก็อาจจะไม่สนใจเรายังไม่เปิดใจรับเรานะคะหรือความสัมพันธ์มันก็ดูจะไม่พัฒนาไปเท่าที่ควรนะหรือเขาคนนั้นอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะมันจะมีแบบความไม่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นนะก็อย่าถอดใจนะคะในเมื่อความรักมันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่เราก็มามุ่งมั่นนะกับเรื่องของการทำงานกับเรื่องของการสร้างอนาคตให้กับตัวเองจะดีกว่านะมันจะเป็นผลดีกับตัวเรานะโสดไม่เป็นไรนะคะโสดแล้วก็มีความสุขดีนะโสดแล้วสวยหล่อแล้วก็มีเงินใช้ด้วยนะคะแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วนะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวคุณก็จะได้เจอรักที่ดีได้เองนะคะสำหรับคนมีคู่นะช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวัง เรื่องของการใช้อารมณ์ต่อกันด้วยนะคะนะบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะก็ชวนทะเลาะกันแล้ว ก็พยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันพูดจาดีๆต่อกันจะดีกว่านะคะนะเราเป็นคู่รักกันนะไม่ใช่ศัตรูที่จะจ้องจะพูดในสิ่งที่จะทำร้ายจิตใจกันต้องระมัดระวังด้วย คิดหรือไต่ตองให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกไป เพราะบางทีมันอาจจะไปสร้างรอยแผลนะในใจของแฟนของเราได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะพูดดีต่อกันนะเอาใจใส่ ดูแลนะกันจะดีกว่านะคะและนี่ก็คือนะเรื่องที่คุณจะสมหวังในเร็วๆนี้นะคะก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็อยู่ที่นะคะ <coughs> การกระทำนะของตัวเราเองใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ